สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าวันอาทิตย์หลังคืนฝนตก เมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะ บ่ได้ตกแฮงดอก ตกมาแบบว่าสวดหนึ่ง แต่ว่าก็ดีดี ตื่นขึ้นมาแบบอากาศแจ่มใสสดชื่น แบบเป็นแบบเขาเอิ้นหยัง ฟ้าหลังฝนเนาะ แบบตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมา มันเป็นแบบว่าเย็นๆ ชุ่มชื่น มื้อวานนี่ตื่นมาแบบร้อนค่ะ มื้อวานนี่ตื่นมานี่ร้อน ร้อนคักพร้อม สะพอมื้อวานร้อนกะด้อกะเดี้ย แบบภาษาอีสานเฮาเอิ้นอ้าวเนาะ ภาษากลางเอิ้นหยังฮึอ้าวนี่ อ้าวแบบร้อนคัก ร้อนแบบอบอ้าวล่ะเนาะ ภาษากลางก็ได้ โอ้เนาะ ก็สิเป็นร้อนอบอ้าว แต่ว่าตื่นมามื้อนี้บรรยากาศดี แบบบ่เย็นบ่ลม แต่ว่าเป็นแบบ บ่แม่นแบบว่าถึงกับเย็นคัก เป็นแบบพอดีพอดี เป็นบรรยากาศดี เป็นเช้าวันหยุดที่อากาศดีมากๆ อันตกเห็นอันที่แรกตอนหัวค่ำเนาะค่ะ เห็นหมู่ในเฟซเนาะ เพิ่นลง ผู้นั้นก็ตกหม่องหั้น ผู้นี้ก็ตกหม่องนี้จั่งซี้นะคะ ตกแฮงพร้อมเด้ ที่หมู่เพิ่นลงน่ะ ในเมืองก็ตก แต่ว่าของเจ้าของอยู่อั่นตำบลพังงู อำเภอหนองหานนี่แบบยังบ่ตก บัดพอมื้อคืนนี่นอนตะเว็น นอนสักพักหนึ่งตก ตกมาเหมือนแบบประมาณบ่ถึง 10 นาทีดอกมั้ง แต่ว่าก็ตกแฮงอยู่ประมาณนั้น ตื่นขึ้นมาก็สบาย บ่ต้องหดน้ำต้นไม้ บ่ต้องหดผัก หญ้าหลังบ้านก็สิเขียวแหน่ เวลาเห็นเพิ่นมาเลี้ยงงัวมากินหญ้า อีโตน อีโตน อีโตนงัวว่ามันมากินอีหยังจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าเหลียวไปหญ้าก็เพิ่งสิมีขึ้นหลอมแหลมหว่างอัน 2-3 มื้อก่อนหว่างหั้นนี่ ที่มีฝนแบบรินๆ มานิดนึงจั่งซี้นะค่ะ เวลาเห็นเพิ่นมาเลี้ยงงัว เฮาก็โอ้ย เทิงร้อนเทิงบ่มีหญ้าจั่งซี้เนาะ คือจั่งมื้อวานนี่ที่ทักกับอันเอื้อยใบน่ะ ลาวก็มาเลี้ยงงัวประจำ ปกติสิเป็นแฟนเพิ่นมาค่ะ บัดนี้ช่วงนี้แฟนเพิ่นไปตัดอ้อย เพิ่นก็เลยได้มาเลี้ยงแทน งัวตั้งว่า 10 โต คนผู้น้อยๆ เลี้ยงงัว หญ้าก็บ่มี ลาวก็ไล่เลี้ยงไป ลาวว่า แต่ว่ามื้อนี้นี่อากาศดีแฮงดีเวอร์ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ตอน 6 โมงครึ่ง งามบ่ค่ะ สวยมากๆ แสงงามงามมื้อนี้ พระอาทิตย์หลังคืนฝนตก นี่ค่ะ บรรยากาศ สวยมาก กล้องหลังมันค่อยจะสวยค่ะ ถ้าเป็นกล้องหน้ามันก็สิแบบเห็นภาพเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็เลยใส่กล้องหลังถ่ายให้เบิ่งก่อน นี่ค่ะ ถ้าเป็นกล้องหน้ามันก็สิเป็นแบบนี้ มันสิเห็นแสงเห็นอิหยังบ่สวย บ่คือกล้องหลังค่ะ เพราะว่ากล้องหลังจะสวยกว่า